ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูน้ำตาลนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนในรายวิชานาฏศิลป์ค่ะ ซึ่งก็จะอยู่ในสาระวิชาศิลปะนะคะ ในครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับในเรื่องของนาฏยศัพท์กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองทบทวนกันนะคะว่านาฏยศัพท์ที่เราเรียนไปเนี่ยคืออะไรนะคะ นาฏยศัพท์ก็คือศัพท์ที่ใช้เฉพาะในวิชานาฏศิลป์นะคะ หรือว่าการร่ายรำ การรำ การฟ้อนนั่นเองนะคะ นาฏยศัพท์เนี่ยก็อย่างเช่น การจีบ การตั้งวงนะคะ การยกเท้า การประเท้านะคะ อันนี้ก็คือคำศัพท์นะคะที่เอาไว้ใช้ในวิชานาฏศิลป์นั่นเองค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ นาฏยศัพท์ที่เราได้เรียนกันไปเนี่ยที่เกี่ยวกับในส่วนของมือและแขนนะคะ ก็อย่างเช่นการจีบ แล้วก็การตั้งวงนะคะ การจีบเนี่ยมีอะไรบ้างที่เราเรียนกันไป การจีบก็คือการใช้นิ้วหัวแม่มือใช่ไหมคะ แล้วก็นิ้วชี้เนี่ยเอามาประกบกันนะคะ ให้นิ้วโป้งเนี่ยอยู่ตรงข้อแรกนะคะ ตรงเส้นแรกของนิ้วชี้นะคะ อ่า แล้วก็ อ่ากดข้อมือเนี่ยนะคะลงค่ะ หักข้อมือเนี่ยนะคะลง อันนี้เราเรียกว่าจีบคว่ำนะคะ อ่า ตรงนี้ก็ลักษณะเหมือนพัดนะคะ คลี่มือออกไปนะคะ อ่า จีบคว่ำแล้วก็มีจีบหงายนะคะ ทบทวนไปพร้อมๆกันนะคะ อีกครั้งค่ะ จีบคว่ำ อ่า จีบคว่ำ จีบหงาย อ่า โอเคนะคะ นอกจากเรื่องจีบแล้วเนี่ยเราก็ยังได้เรียนไปเกี่ยวกับในเรื่องของ การตั้ง วงนะคะ อ๋อ การจีบเนี่ยนะคะ ก็ยังมีจีบปกหน้าอีกนะคะ จีบปกหน้าแล้วก็จีบปกข้างจำได้ไหม จีบปกหน้าก็คือมาที่หน้าอย่างนี้เลย อ่า ให้อยู่ระดับนี้นะคะ จีบปกหน้า ด้านหน้านะคะ แล้วก็จีบปกข้างอยู่ข้างๆแบบนี้ค่ะ อ่า จำกันได้ไหม อ่า อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องของจีบ อ่า จีบคว่ำ จีบหงาย จีบปกหน้า และก็จีบปกข้างนะคะ อ่า ถูกต้องค่ะ ต่อไปเป็นการตั้งวง การตั้งวงเนี่ยก็มีอะไรบ้างจำได้ไหม การตั้งวงก็คือการทำแขนของเราเนี่ยให้มันเป็นโค้งๆนะคะ เป็นวงโค้งๆ การตั้งวงเนี่ยก็มีทั้งการตั้งวงบน อ่า อยู่ระดับแง่ศีรษะนะคะ ปลายนิ้วเนี่ยให้อยู่ระดับประมาณศีรษะนะคะ อ่า ตั้งวงบน ตั้งวงกลาง ตั้งวงกลางก็จะอยู่ระดับไหล่นะคะ แล้วก็ตั้งวง ล่างนะคะ อยู่ประมาณหัวเข็มขัดนั่นเอง เอาใหม่ ตั้งวงบน ตั้งวงกลาง และก็ตั้งวง ล่างนะคะแบบนี้นะคะอ่าลักษณะการตั้งวงนั้นก็จะมีอยู่สามรูปแบบนั่นเอง ตั้งวงบนให้มันโค้งนะคะนักเรียนบางคนทำแบบนี้อยู่อย่างนี้ผิดนะคะให้รู้สึกตรงแขนของเราเนี่ยเป็นโค้งนะคะตั้งวงบนตั้งวงกลางแล้วก็ตั้งวงล่างนะคะ นิ้วทั้งสี่นิ้วนะคะที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะคะให้ทำไมให้ชิดกันนั่นเองค่ะ อ่ะทีนี้นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเพิ่มเติมนะคะก็คือการล่อแก้วนั่นเองนะคะ การล่อแก้วนะคะก็คือการใช้นิ้วกลางแล้วก็นิ้วหัวแม่มือนะคะจีบนี่จะใช้นิ้วชี้ใช่ไหมคะนิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือแต่ว่าการล่อแก้วเนี่ยคือการใช้นิ้วกลางนะคะจะโหลดกับนิ้วหัวแม่มือนะคะ ในข้อที่หนึ่งค่ะ เอานิ้วกลางเนี่ยไว้ด้านในนะคะแล้วก็นิ้วโป้งเนี่ยกดนิ้วกลางเอาไว้นะคะ ให้อยู่ข้อที่หนึ่งของนิ้วนิ้วโป้งนะคะนิ้วหัวแม่มือนั่นเองแล้วก็กรีดขึ้นไปนะคะ การล่อแก้ว แบบนี้นะคะแล้วก็หักข้อมือเนี่ยนะคะขึ้น อ่า แบบนี้นะคะ นิ้วอื่นนะคะนิ้วชี้แล้วก็นิ้วนางนิ้วก้อยเนี่ยให้กรีดออกนะคะ ข้อมือตั้งขึ้นข้อมือเนี่ยตั้งขึ้นไม่ไม่ทำแบบนี้นะคะแบบนี้ผิดแบบนี้แบบนี้ผิดนะคะอ่าข้อมือตั้งขึ้นให้เป็นวงแบบนี้ อ่าถูกต้องค่ะ อันนี้เรียกว่าการล่อแก้วนะคะอีกครั้งหนึ่งค่ะเอานิ้วกลางนะคะจรดกับนิ้วหัวแม่มือก็คือนิ้วโป้งนะคะจรดนิ้วหัวแม่มือนิ้วโป้งนี่กดเอาไว้นะคะแบบนี้ นิ้วอื่นๆก็กรีดขึ้นให้ตรงแล้วก็หักข้อมือขึ้นนะคะหักข้อมือขึ้น ตั้งข้อมือขึ้นก็จะได้ลักษณะล่อแก้วแบบนี้นะคะ เมื่อนักเรียนนะคะลองทำท่าล่อแก้วกันแล้วอย่างชำนาญแล้วนะคะวันนี้คุณครูน้ำตาลก็ขอสั่งงานนะคะหนึ่งชิ้นงานก็คือให้นักเรียนถ่ายภาพตัวเองนะคะทำท่าล่อแก้วแบบนี้ค่ะ อ่าเดี๋ยวครูน้ำตาลจะยกตัวอย่างไว้ให้นะคะก็คือทำท่าล่อแก้วแบบนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่นะคะมาด้วยนะคะเดี๋ยวครูน้ำตาลจะทำตัวอย่างไว้นะคะตรงช่องแสดงความคิดเห็นนะคะวันนี้คุณครูน้ำตาลก็ขอลาไปก่อนนะคะยังไงก็ขอฝากงานไว้หนึ่งชิ้นงานนะคะก็คือทำท่าล่อแก้วนั่นเองค่ะใครนะคะดูคลิปแล้วก็ส่งงานพร้อมกับชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ไว้ใต้คลิปนะคะขออนุญาตว่าเอาไว้ใต้คลิปเท่านั้นนะคะวันนี้คุณครูน้ำตาลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ